เราอยู่ที่ไหนครับ
กาดบ้านเวียงเจ้า
กาดบ้านเวียง นี่ ยายจิ้นย่า ได้
กินกับบะลิดไหมเจ้าหมอ
ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับตอนนี้
ยายอุ้มได้ไหม
จะซื้อไปฝาก
เฮ้ย
1 2 3ไป
มีไปเช็คไหม
ไม่ใช่ทำติด
แซกแซกแซก
อันนี้ก็ซ่าปลา
จ้า
อันนี้คือสดใช่ไหมปลาดิบ
ครับผม
นะ
เต็งต่ำ200
ต้องบีบโดยหน้าก่อน
จ้าต้องบีบเลยนะ
ว้าย
ถอย
โรยไม่ใช่โรยหน้ายาย
มันคือโรงกลั่นสันลมจอย
ลงกัน
อันนี้จุดเตา โอ้ ห่อน จ้าบเลยบ่ โอ้ เต็ม อันนี้คนญี่ปุ่นกินซอยจุ๊นะครับคนญี่ปุ่นเขาจะกินกับน้ำมันงานี่แหละ ขอบคุณหลายๆเด้อ วันนี้ลูกค้าเยอะผู้ชมครับ รับรองว่าตับทำงานหนักแน่นอนก็ต้องเอานี้ก่อนเลยนะครับ นี่คือ เจซูมินนะครับบางคนถามพี่อีทว่าพี่อีทเห็นออกในคลิปพี่อีทกินดิบๆกินสุกๆแล้วก็พี่อีทดูแลตัวเองยังไงต้องปาร์ตี้ต้องกินกับเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าบ่อยๆทุกวันต้องทำยังไงครับนี่คือตัวช่วยสำคัญของพี่อีทเลยนั่นคือเจซูมินนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะใครที่มีเรื่องของไขมันพอกตับดื่มบ่อยๆแล้วก็กินกับแกล้มเยอะๆนานๆเข้าจะเป็นไขมันพอกตับนะครับไปตรวจแล้วหมอบอกว่าค่าตับสูง ไขมันในเส้นเลือดสูงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่เป็นนักดื่มนักปาร์ตี้ ตื่นมาเนี่ยกินหนักๆแล้วตื่นมาไม่อยากไปทำงานเพราะว่าตัวเองแฮงก์ตัวนี้ช่วยได้นะครับกินก่อน2เม็ดก่อนที่เราจะปาร์ตี้แล้วก็เช้ามาอีก2เม็ดรับรองว่าเราไปทำงานได้แน่นอนเพราะว่าพี่อิทใช้มานานนะครับฝากไว้เลยนะฮะดูแลตับบำรุงตับแล้วก็นี่แหละครับสิ่งสำคัญเลยเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับฝากไว้เลยใครสนใจนะฮะเจซูมินครับนี่บอกเคล็ดลับแล้วนะครับพี่น้องครับเจซูมินนะพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลา 7 โมงเช้า เราอยู่ที่ไหนครับ น้องแนน
อยู่ที่กาดบ้านเวียงเจ้า
กาดบ้านเวียง แนนบอกว่าอยากให้มาตลาดนี้เพราะว่าเป็นตลาดนัด วัวควายแล้วก็มีร้านลาบเยอะมากแล้วก็คนที่เป็นเจ้าถิ่นก็คือพี่ชายผมคนนี้พี่ดา
ป่ะเดี๋ยวเราไปแอวกันเนาะ
ไปดูว่ามีอะไรไอ้
โตมากันนะเจ้า
เดี๋ยวให้ไกด์พาเราไปเที่ยวครับวันนี้น้องแนนยกให้น้องแนนแล้วก็น้องชื่ออะไรนะลูก ฮะ น้องเนทน้องเนทน้องแนนลาลาบเหรอโอ้
ท่านที่
เจ้า
นี่เอาจะหน่อยเดียวจะหน่อย
มาขายของขายครัวก็ดีเนาะสินค้านะครับก็ขอ
เนี่ยอันนี้แกงอ่อมอย่างเจ้าคุณแม่ เอา
จากแล้วครับ เอาครับมีของหลวงปู่ครูบาอินเด้อ
เอาลาบสักถ้วยหนึ่ง ลองดู เอาเลยแม่
การแสดงนะการแสดงนะมึง
จัดเลย
น้ำจิตน้ำใจของพี่น้องนะครับ
โอ้นี่น้องแนนมีบริการมาคุมแล้วตอนนี้
ก็จะไปลำพูนเนาะเพราะว่าคน
ห่วงพี่สาว
ใจบุญมีหลวงปู่
ลาบร้านนี้ใส่
นะครับที่
ตะไคร้ด้วย
รถหน้าขึ้นนะครับเลิกนะครับของครูบาอาจารย์
ตะไคร้ด้วย เอา5 บาท5 บาทซีรีส์
ตั้งแต่จะร้อยก็ประมาณ 70-80
นี่เดี๋ยวให้คุณยายชิม
จ้า
100กันครับ
คุณยายต้องเอาข้าวนึ่งด้วยหรือเปล่า
ต้องมีข้าวนึ่งเนาะ
แต่เขายกมาสานะครับ
พี่ดาชิมหน่อย ไหม
กับของ ครูบาเจ้าวินินโทนะครับหรือว่าหลวงปู่อินเนาะที่เอาของดีได้เนอร์นะครับที่ อดีตพ่อกำนันประสิทธิ์จางแก้วนะครับวันนี้พระลูกก็จะมาช่วยที่เราจะได้
ก็นะ กินกับบะลิดไหมเจ้าเหมาะ
แบ่งบุญให้พี่น้องนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มากัน
ลิ้นไหม
จากด้านบ้านเวียงนะครับเนอ จากภาคที่ไก่บัวม้วนนะ
ลำ
ยกวัดใจขึ้นมานะครับเพื่อจะมองด้านหน้า
เท่าไหร่แม่
ทำอะไรอ่ะ
รำแท้ๆค่ะ
ครับพี่น้องครับ
โอ้ย
มองแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าล้ำขนาดครับ
ละรำขนาดค่ะ
น้ำเปล่าวะ
ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับตอนนี้แม่บ้านสงของอำเภอดอนะครับ
ข้าวนึ่งนี่แอปอองอเจ้า
อ้าวไอ้น้องชิมนะ
เจ้าหน้าที่ครับ
นี
กุ้ยไป่เลย
ตุ้ยตุ้ยอ๋อ
กฎหมาย
นั่น
เพราะฉะนั้นก็
เฮ้ย
ท่านบ่ต้องกลัวว่า
อีกาอีกา
มากขนาด
อาจจะเป็นการหลอกบทหนึ่งบทสองถึงบทที่10
มัน หอมหอม
แกงอ่อมแกงอ่อม
ทำมานักมาหลายเนอะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะแห่เจ้าฟ้าเนาะพอแห่มาได้มีพ่อค้าแม่ขายมากันนักกันหลายนะครับ
เป็กนม หมูหรือว่าควาย หมูหรือควายค่ะ คุณยายลองชิมแอบองอเจ้า
มีรถถีบนะครับเริ่มมีซ้ายขวาหน้าหลังมีรถ
อ๋อหมก
แอบสมองหมู
ถีบนะครับมีอะไร จักรยาน
ต้มบ้าน
นะครับเดินนะครับเด้อ
บ้านเท่าไหร่
ร้านใดก็กินได้นะครับเนาะ เนอกำลังศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับหลังสามารถท่าแพตามปีวันเกิดนะครับเด้อ
120 อ่ะ ได้อยู่
เกิดวัน
โอ้โห
คุณยายอุ้มได้ไหม
มันจะซื้อไปฝาก
ฮะ
ซื้อ
อุ้มได้ก่อน
ให้ยายอุ้มก่อน
ให้ยายอุ้มเนี่ยเอาอุ้ม 1 2 3ไอ้
อุ้มเลย
โจ้
อะไรนะ
คนละอุ้ม
ก็บอกให้ยายอุ้มอ๋อไม่บอกว่าอุ้มขนุนเนาะ
อุ้มขนุน
โอ้จะซื้อไปฝากก็
นะครับ
ซื้อไปฝากไม่ได้แล้วมันหนัก
เหม็นในรถเลย
คนเมียงจะฮ้องขนุน
โหนนไปต่อไปต่อน้องแนนอ้าวยังไง
มีไฟแช็กไหม
ไม่ใช่ทำเป็ด
แช็กแช็กแช็ก
ไม่ใช่แซกโซโฟนนั่นเนี่ยเดี๋ยวโจ้พาเมียมาขายด้วย
ยังหนาวอยู่เลย
ของเก่า ก็จะเป็นตลาดของเก่าตลาดแบบบ้านๆทั่วไปนะ
ไม้
นี่อะไร
นะ
เคี้ยวๆสมัยก่อนนะคือแบบว่าเปิ้นจะ เวลาเปิ้นทำงานอย่างเงี้ยเจ้ามันค่อยง่วงมันอยากนอนเนี่ยแล้วเปิ้นจะเคี้ยวเมี่ยงเนี่ยเพื่อแบบว่าให้สดชื่นเนี่ยเจ้า
จ้า
เอาลองดู ไม่เคย เมี่ยงแบบดองแบบหมักเนี่ยไม่เคย
เคี้ยว
รสชาติมันเหมือนของดอง
ไม่ปกติยังไงบ้างปกติเคี้ยวเฉยๆอ่ะ
อ๋อกินกับเกลือ
คนก็
เคี้ยวเล่น
พอมีตัดเกลือแล้วหวานนะไม่หวาน
เท่าไหร่แม่5 บาท เอาเลย ขอบคุณมากมากครับแม่การที่เราได้มาตลาดตอนเช้าๆของแต่ละภูมิภาคเนี่ย
จ้า
มันก็เราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตนะผู้ชมผมกำลังจะมองว่า ของที่นี่ก็คือคนที่นี่เขา มีอะไรค้าขายอะไรจะได้เห็นอันนี้นี่อู้ลาบควายอันนี้ทางเหนือนี่เวลาเขาขายสวัสดีครับ ขายเนื้อเขาจะต้องมีเลือดก้อนนะน้องแนนเนาะเพราะว่าต้องเอาไปสับ
มีเจ้า
โลเท่าไหร่แม่
อันนี้กิโล200 บาทอะเจ้า
โลละ200ปลาย
นั่นคุณนี่ถา นี่เขามีภาพยนตร์เหมือนกันด้วย
อะไร
หนังควาย
หนังควาย
แล้วก็หนังควายจีแล้วก็
พี่ดาวปะล่ะ
ที่ส้มควายค่ะ
ส้มควายคุณอีเคยกินไหม
ส้มควายก็คือแหนมเหรอ
แหนมควายแหนมควายส้มควายเนี่ย
3 ห่อละ50 บาทค่ะ
3 ห่อละ50 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
3 ห่อละ3 ห่อ50 บาท
3 ห่อละ
อ๋อ
ห่อละ20 บาท
3 ห่อละ50 บาทแล้วก็งง กระทงละ10 บาทเอา2กระทง หยอกหยอกยายแก สมัยก่อนยายเป็นสโนไวท์
เพราะว่า
คนแค่
เอาใส่กี่ใช่ไหม
คือมัน original อ่ะ
เจ๊ต้องอยากได้เอาใส่
แกไม่ได้ทำหวานเลยมัน original นวล
ใส่ควักค่ะ
เฮ้ยไม่ร้อนเลยอะ อะไรอะ มือตัวอะไรครับลุงครับ
จักจัน
จักจันเป็นแบบนี้
อ๋อแต่มันที่มันอยู่ในหลุมไงที่มันอยู่ในใต้ดิน
เอาอันเท่าไหร่ครับนี่ ลองดูถุงเดียวก่อน นอมถนัดดิบมันจะไปกินสุกได้ยังไงมันก็เสีย ผมเพิ่งเคยเห็นว่าจักรจันทร์ ตอนที่มันอยู่ในหลุมอยู่ในต้นเป็นอย่างนี้
ใต้ดิน
เอาให้หม่อมถนัดดิบเขาชิม จัดมา เฮ้ยอร่อย
หวาน
มัน
หวานมัน
ครั้งแรกเนี่ย
แน่ด้วย เด็กสมบูรณ์ไปหน่อยนะ น้องแนนจะพาไปเห็นบอกว่ามาตลาดแล้วจะพาไปกินปลาด้วยแถวนี้อร่อยใช่ไหม
เจ้า
อ๋อร้านปลาที่อร่อยในแถวนี้ เป็นปลาน้ำจืด ลาบปลาเนาะนอกจากลาบเนื้อลาบควายแล้วก็ลาบปลาที่อร่อยมาก ตอนนี้เราออกมาจากตลาดแล้ว เรามาร้านลาบปลาใช่ไหมน้องแนนครับ
เจ้า
ร้านลาบปลาก็อยู่ริมแม่น้ำปิง
จ้าติดกับแม่น้ำปิง
ร้านนี้มันยังไงน้องแนนชื่อร้าน
ชื่อร้านว่าลาบป่าแม่เครือวันเจ้า จะอยู่ตรงเปิ้นบอกว่าบ้านต้าลูกเจ้า ถ้าเกิดว่ามาเจียงใหม่ต้องมากินร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้จะขึ้นชื่อแล้วก็เป็นต้นตำรับของลาบป่าเจ้า
โอ้ย
อันนี้เขาลูกเจียงใหม่มากันเลยนะ
เรามาดูเมนูหน่อยนี่ต้มไข่ปลาอันนี้เนี่ยฮะผมห้าต้มแซ่บปลาคังปลานิลปลาส้มทอดคืออะไรที่มันเกี่ยวกับปลาเนี่ยร้านนี้ดังนะ
สั่งยังเราสั่งยัง
ยังไม่ได้สั่งเลยเราไปจบที่โต๊ะนะครับ
มาเราต้องมากินลาบป่าเจ้า
มาแล้วครับ ปลาล้วนๆมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือต้มไข่ปลาแล้วก็มีเนื้อด้วย อันนี้ปลาน่าจะเป็นปลาแม่อันนี้ปลาอะไรครับที่ต้มเนี่ยอ๋อปลาคัง แล้วก็นี่คือ
ลาบปลาดิบ
ลาบปลาดิบ อันนี้ลาบปลาสุก อันนี้ก็ซ่าปลา
จ้า
ปลาส้มแล้วก็นี่
ไข่ปลา
ไข่ปลาทอด แล้วตัวนี้ฮะทีเด็ดพี่น้องครับ อันนี้คือ
ขี้ปลา
อันนี้คือขี้ปลา
เอามาเจียว
เอามาเจียวหอมๆแบบ
ใส่กะทิ
นี่อุ้ยผู้ชมนัดดูปลาบลึม
พี่
ปลาชอบมาก ผมชอบปลา
อ๋อพี่อีทชอบปลามาก
ใช่ครับ
แต่ได้ข่าวว่าไม่ชอบอยู่สองปลาเนี่ย
ใช่มีปลาอะไรนี่ปลาโมดกับปลาสาด
อ๋อ
บอกได้เลยว่ารสชาติเข้มข้นมากครับ
อร่อยมาก
อร่อยครับ กลมกล่อม ปลาเนี่ยคือน้ำเขาจะมีความขมนิดๆเอ้ยอันนี้คือสดใช่ไหมปลาดิบใช่ไหม
ครับ
ล้ำขนาด
ใช่ไหม
เหมาะ
ลองดู
ขนาด
นี่เหรอ
ขมหวาน
หวาน
ขมหวานเหมาะใบปุ่งฟ้า
มันก็อารมณ์คล้ายๆลาบเหนียวบ้านเราผู้ชมลาบเหนียวแต่ว่ามันจะมีความหอมของพริกลาบนี่ข้าวต้วย
เหมาะ
นะ
ถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะเป็นลาบปลาตองลาบเหนียวเหนียว
อันนี้เนี่ย
ใบโป่งฟ้า
โอ้โห
หอม
หอมขม
หวาน
หอมเหมือนลูกอมเจ้า
นี่ไป
ดูปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย
ตัวต่อมาครับผู้ชมตัวนี้ลาบปลาสุกอันนี้คือลาบปลาดิบนะคนละอันกัน รสชาติ ใกล้เคียงกันแต่ว่าต่างจากสุกกับดิบเฉย ตัวนี้คือ
ซ่าปลา
ซ่าปลาก็คือปลาสุกหรือดิบพี่
ปลาดิบ
นี่ปลาดิบเหรอ
ครับมะนาว
โอ
บีบมะนาว
คั้นน้ำมะนาวจนดูเหมือนสุกนะครับผู้ชมนี่
้
อันนี้อร่อย ผู้ชมครับมีพริกสด ตะไคร้ แล้วก็ต้นหอม
อร่อยมากเลย
เนี่ย เขาจะใส่เป็นคำใหญ่ๆได้เลย รวมๆกันนะครับ ก็คล้ายๆยำแต่ว่า ปลามันสดมันจะมีความเปรี้ยวเพราะว่าเขาใส่มะนาวเพื่อทำให้ปลามันสุก อันนี้อะไร
ต้มยำปลาแห้งครับ
อ๋ออันนี้คือ
เอาไม่
ปลาแห้ง
รู้เลยว่าใส่พริกลาบ ว้าว อันนี้ได้เหมือนกันหอมหอมนำเลย
Orange
เดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้านอะไรนะ
Orange fish ขนาดทอดมายังไม่ เล่น
Orange fish คืออะไรอ่ะ
ปลาส้มไง
ก็ดีเนี่ยดีแล้ว
ขนาดทอดมาแล้วยังไม่เล่นเลย
ตอนแรกนึกว่าจะมีก้างเยอะก็มีจริง
โอ้ยคุณจะพูดทำไมนะ
ๆอร่อยเขาจะใช้ตรงส่วนพุง
จ้ะ
ตรงส่วนท้องนะครับเอามาทำเป็นปลาส้มลูกอร่อย
เลยเจ้าไอ้อี
เอาตัวนี้น้องแนน
ไข่ปลาทอด
ไข่ปลาทอด มา
อืม
อร่อย
กรอบนอกนุ่มในพี่ยาเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยนะ
กรอบนอกนุ่มใน
อร่อยอร่อยโอ้แต่อันเนี้ยใช้สดหรือว่าใช้อะไรพี่
ครับโทษครับ
สดเลย โอ้โห ผม
หวาน
นี่คือแม่เครือวันนะครับเจ้าของต้นตำรับเลยโอ้โหคนจะเยอะช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะแม่
เจ้า
ส่วนมากมาจากต่างจังหวัดนะ
เจ้าต่างจังหวัด
ผมชอบอันนี้ก็คือ เอาปลาสดนี่แหละแต่มาคั้นมาใส่เครื่องจนคล้ายๆปลาสุกเลยนะ
เจ้ามันจะสุกมาเลย
มันสุกไปเลยนะวิธีคือนอกจากผู้ชมครับอาหารเนี่ยทำนอกจากความร้อนแล้วก็ยังอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้มะนาวทำให้สุกไปเลยเปิดตั้งแต่8 โมงจนถึงกี่โมงนะครับแม่
สัก6 โมงเกิ่งนี่ก็เริ่มเก็บของละ
6 โมงแรงอะนะ
จ้ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะฮะที่อยากจะให้ทุกคน มีโอกาสมาเชียงใหม่ อยากให้มาชิมนะครับเพราะว่าร้านนี้เกี่ยวกับปลานะพี่วิดานะ
ตาย
ลาบปลาแม่เครือวันนะครับน้องแนนพามาเลยนี่ทีเด็ดเลยแล้วกุ้งเต้นตำกุ้งมีไหมแม่
มีจ้ะ
วันนี้มีเหรอ
มี
เอา
จัดให้หน่อย
เดี๋ยวยายจัดให้แป๊บหนึ่งค่ะ
สุธิราชแดนซิ่งหรือว่ากุ้งเต้นนะครับโอเคขอบคุณคุณแม่มากครับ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 อ่ะบอกเบอร์โตหน่อยแม่
เบอร์โทร เบอร์โต
087-180-9921
มาแล้ว สุทธิราชแดนซิ่ง
บีบมะนาวก่อนไหม
นะ
บีบ
มีแก้วด้วย
เต็งต่ำ200
ลินได้ไหมเนี่ย
ชุดปี
ฮะ
โอ้โห
อะไรอะไร มันดิ้นเข้าตาเหรอ
แมน เอ้ย
จะบ้าหรือเปล่า จะไปเปิดอย่างนั้น
โอ้กุ้งโอ้สุธิราชแดนสุธิราชเวลาแดนซิ่ง
One two three four
โอ้ที่เหนือเขาก็ชอบกินแบบนี้เหมือนกันนะ
เจ้า
ต้องบีบโรยหน้า
ว้าย
ถอย
โรยหน้า โรยหน้าไม่ใช่โรยหน้ายายโรยหน้านี่ การเต็มๆเลย เดี๋ยวนะ
อย่าแรงๆเลยค่ะ
โอเคเอาสุธิราชแดนซิ่ง คือมันจะเหมือนอ่ะแต่อันนี้เขาก็คือพริกลาบเหมือนกัน
เจ้า
พริกลาบเหนือเนี่ยคือใช้ได้กับทุกอย่างนะพี่นะ
ใช่
เดี๋ยวจะไปต่อที่ไหนกันน้องแนน
จะไปต่อที่
ของชอบของยายโจ้
โรงกัน
ควันขโมง
อ๋อ
จะไปต่อที่โรงกลั่นควันขโมงอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ เป็นที่ที่ยายโจ้ต้องชอบแน่ๆมันคืออะไรน้องแนนครับ
มันคือโรงกลั่นสันลมจอย
โรงกลั่น
อยู่ตรงตะลูกเจ้า
นะครับเจ้าของอยู่ตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือโรงกลั่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โรงกลั่นซึ่งกี่ปีแล้วครับ
ถ้าตั้งขึ้นจดทะเบียนมาแล้วเกือบ20 ปีแล้วครับ
20 ปีอันนี้คือถูกกฎหมายเลยนะ
20 ปี
ถูกกฎหมายครับ
ไปพี่พาไปดูหน่อยพี่อะไรนะครับผม
ครับเชิญครับ ชูชาติครับ
พี่ชูชาตินะ
ครับ
เรียนเชิญครับพี่ชูชาติ
เรียกพี่ชาติ
แต่
ครับพี่ชาตินะ
ก็ได้ครับ ได้ครับได้
ก็คือเราหมักเนี่ยมาจากอะไรครับวัตถุดิบคือยัง
วัดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ผสมน้ำตาล
เพราะข้าวเหนียวน้ำตาลเยอะ
อันนี้คือเริ่มนี่คือภูมิปัญญาเลยนะเนี่ย
ครับ
ก็แบบนี้
คิดเองทำเอง จุดเตา
โอ้ห่อนห่อนห่อนตุดเตา
ในเตา นะครับ แล้วเราจะกันได้10 เตาแต่ตอนนี้เหลือ8ละ
คือ โรง กันเนี่ยคือหมายถึงว่ามันกลั่นมันใช้เวลาวันหนึ่งก็สามารถทำจากน้ำจากข้าวปกติก็มาเป็นแบบดื่มได้เลยใช่ไหม
ทำจาก น้ำหมักครับ
อ๋อต้องใช้เวลากี่เดือนกี่ปีถึงจะได้
น้ำหมักใช้ประมาณ20 วันครับ
20 วันอ๋ออ่ะไปพี่ชาติพาไปปิดเลย
ครับ ตอนนี้รอเย็น
ควบแน่นต้มตรงนี้ไอมันจะลงนี่กลั่นนี่คือการกลั่นหลัก
รอเย็น
มัด
การเดียวกับก็คือกลั่นนี่แหละนะ
ใช่ครับ
เหมือนเอาน้ำทะเลมาต้มแบบนี้มันก็จะกลั่นเป็นน้ำจืดไหม
ใช่
เป็นไหม
เป็นเกลือ
เป็นเกลือ
เจ้า
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือขั้นตอนทั่วไปแล้ว
ขั้นตอนการกัน
ปลายทางมันอยู่ตรงไหนพี่
ปลายทางจริงก็อยู่ที่
อ๋อกลั่นตรงนี้ไปออกตรงโน้น
ครับ
อ๋อ ไปพี่ ไปหาชิมกันดีกว่า
เออ
ถึงแล้วครับน้องแนนครับพี่ชาติครับนี่คือปลายทางจากเมื่อกี้
เจ้า
ขบวนการทั้งหมดปื๊ดออกมานี่คือปลายทางเลย ปกติก็จะมีคนนั่ง
โอ้โห
ได้ทีละขวดละขวดแล้วพี่
โอ
ยายชอบ
ชาติโอ้ย
้
ออกมานี่
ยายชอบ
ออกมานี่ก่อน
แค่ได้กินก็พอแล้วเนาะ
พี่ชาติครับ
ครับ
สาธิตการกรอกหน่อยว่ามันยังไงพี่ชาติลองอ๋อนี่ธรรมชาติก็คือต้อง
ยายมากอกก็ได้เอาเต็มแล้วก็ปิด
โอ
นี่เจ้ากล่องลังของเปิ่น
้
แล้วไปต่ำใช้ตั้งหลังเด้อประมาณนั้นเอาละ
หอมนะ
หอมมาก
หอมอ่ะ
หอม
อืม
กรอกใส่นี้
อ๋อ
โอ้
เออ โอ้โห
โอ้ยายถนัดนะ
ยายชอบยายชอบ
เอาน้องแนนจิม
มันกลั่นบริสุทธิ์ออกมาจากนู่นเลยเนาะ ช้าๆ ไม่เห็นไม่เห็นเข้า เนาะ จัดเลยบ่
ชิม
หอนท้องว่าบ
อร่อย
ไปแล้ว
ได้ตี้แล้ว
<laughs> อ่ะขอบคุณน้องแนนด้วยขอบคุณพี่ชาติด้วยนะครับ ก็ได้ถือว่าเป็นบรรยากาศเราเข้าสู่ชุมชนเนี่ยมากขึ้นนะครับในบรรยากาศแบบนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากด้วยนะครับ ช่อง
น้องแนนเชียงใหม่เจ้า
น้องแนนเชียงใหม่เจ้านะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ดา พี่เอี่ยวนะครับที่พาเรามาโอ้โหนะครับคลิปนี้นะครับแนะนำน้องแนนด้วยให้พามา กินของอร่อยๆแล้วก็มาเที่ยวที่นี่อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับทุกๆท่านด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย
เอ๊ะ เจ้าลืม ยายลืมเจ้า
โอ้นึกว่าลืมลา
ฝากช่องยายด้วยยายก็มีช่องคุณอีทขาช่องคนหลังครัวมีทั้งเพจมีทั้ง YouTube เลยค่ะ <laughs> ยายชอบยายชอบ